สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวอุปกรณ์สำนักงานสุดจำเป็นกันค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
และสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องมีในสำนักงานคือ คอม และเครื่องปริ้นท์หรือเครื่องถ่ายเอกสารค่ะ